สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาแบ่งปันเมนูหมูแดดเดียวง่ายๆ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันน่าทานมากๆ วันนี้แม่ผึ้งใช้เป็นหมูสันนอกติดมัน หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นส่วนอื่นที่ติดมันก็ได้นะคะ อย่างเช่นสันคอหมู ปรุงรสแบบง่ายๆตามนี้เลยจ้ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ สองช้อนชาจ้ะ แม่ผึ้งจะใส่เป็นผงปรุงรสหมูนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยเข้มข้น แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศ สองช้อนชา ส่วนของน้ำตาลนะคะ แม่ผึ้งจะใช้เป็นน้ำตาลไม่ขัดสี สองช้อนโต๊ะ จะทำให้สีของหมูเนี่ยมีความสดนะคะ แดงเข้ม น่าทาน เมื่อใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้ว เราก็ผสมให้เข้ากันเป็นอย่างดีเลยจ้ะ หมูแดดเดียวเป็นเมนูโปรดของทุกคนค่ะ ทำก็ง่ายมากๆเลยนี่นะคะ หมูสีสวยมากๆ สุดท้ายแม่ผึ้งก็จะใส่เป็นน้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะนะคะ จะทำให้หมูแดดเดียวของเราเนี่ยมีเนื้อที่ชุ่มฉ่ำ เงางามน่าทานจ้ะ นำไปใส่ตะแกรงกระด้งหรือภาชนะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปตากแดดกันเลยจ้ะ นำไปตากแดดจัดๆประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะคะ ตากต่ออีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เราก็จะได้หมูแดดเดียวน่าทานแบบนี้เลย เรามาดูวิธีการทอดหมูแดดเดียวด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแบบง่ายๆกันจ้ะ วิธีการเก็บหมูแดดเดียวแบบง่ายๆ ก็คือการแบ่งแพ็คใส่ถุงไว้นะคะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟรีซ เวลาจะทานก็แค่นำออกมาทอดสะดวกมากๆแม่ผึ้งจัดหมูแดดเดียวใส่เข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมันเรียบร้อย ก็มาตั้งอุณหภูมิในการอบกันเลยนะคะ แม่ผึ้งจะใช้ อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ เป็นเวลา สิบ นาที นี่ค่ะ ผ่านไป สิบ นาทีนะคะ หมูแดดเดียวออกมาสีสวยมากๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ ฉ่ำน่าทานมากๆเลยนะคะ ให้กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปอบรอบที่สอง ใช้อุณหภูมิเท่าเดิมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนเวลาก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาที กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็สีสวยนะคะนี่ เนื้อหมูแดดเดียวของเราชิ้นกำลังดีเลยค่ะ หนานุ่มฉ่ำน่าทาน แม่ผึ้งก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้จะได้สะดวกในการทาน ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามแต่ความชอบของแต่ละคนเลยจ้ะ นี่จ้าทุกคนหมูแดดเดียวนะคะ นุ่มๆฉ่ำๆหอมน่าทานมากๆด้วยจ้า เพื่อนๆลองทำหมูแดดเดียวสูตรนี้นะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานด้วยจ้ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ จะได้รับชมเมนูอร่อยๆ พร้อมสาระดีๆมากมายเลยจ้า